สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มาจะเรียนวิชาคณิตกันเหมือนเดิม รายวิชาคณิตนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่อง การหาการหารจำนวนนับที่ตัวตั้งมากกว่าสี่หลักนะครับ และหารด้วยหนึ่งตัวหนึ่งหลัก หารด้วยหนึ่งหลัก จะเป็นการหารลงตัววันนี้เราจะใช้วิธีการ หารสั้น ทุกคนยังจำวิธีการหารสั้นได้ไหมครับ จำการหารสั้นได้ไหม ว่าการหารสั้นทำอย่างไร ทบทวนการหารสั้นนะครับ การหารสั้นเนี่ย เราจะ เริ่มตั้งโจทย์เลยขีดนะครับ เครื่องหมายตั้งการหารเอาไว้ตรงวิธีการทำนะครับ จะเป็นแต่จะเป็นกลับ ลงมาข้างล่างแทนนะครับอึ๊บแล้วขีดเส้นแดงไว้ เราก็เอาตัวตั้งหนึ่งร้อยหนึ่งห้าตั้งไว้ข้างในครับ แล้วก็ตัวหารไปข้างนอก ก็ลักษณะดังนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะหารเริ่มเหมือนจากตัวแรกนะครับ โดย ทีนี้ครับไอ้ส่วนที่มันแสดงด้านล่างครับ ตัวเลขลบกันนะตรงส่วนนั้นเราจะไม่ได้เขียนออกมานะครับ เราจะเขียนเฉพาะ เลขที่คูณ อย่างเช่น ห้าหารหนึ่งได้ไหมครับคน ห้าหารหนึ่งไม่ได้ ถ้าห้าหารหนึ่งไม่ได้ทำไง ใส่ศูนย์ไว้ครับ ค่าหนึ่งแล้วเราก็หนึ่งมาใส่ไว้บนนี้หนึ่งรวม หนึ่งหลักร้อยรวมกับหนึ่งในหลักสิบรวมเป็นหนึ่งร้อย สิบนะครับ หรือเรา สมมุติให้เขาเป็นสิบเอ็ดนั่นเองอ่าเป็นสิบเอ็ดแล้วก็ต้องหาว่าห้าคูณอะไรได้สิบเอ็ดหรือว่าใกล้เคียงกว่าสิบเอ็ดคือเลข สอง ก็เป็นห้าคูณสองเป็นสิบ เราก็สิบเอ็ดนี้ไว้ตั้งในเศษกระดาษครับสิบเอ็ดลบด้วย สิบ ก็จะเหลือเศษ เศษหนึ่งนะครับตรงนี้ อ่าเศษหนึ่ง ตรงนี้ครับพอถึงตรงนี้เนี่ยครูก็ย้ำเสมอว่าให้หนูเนี่ยทำการฆ่าทิ้งตรงนี้ไว้ซะเลข เพราะว่าเมื่อทำการหารเสร็จแล้วเนี่ย การการเรียกว่าหนูจะสับสนตัวเองนะครับ หลังจากนั้นครับพอเหลือตรงนี้สิบลบสิบเอ็ดจะเหลือเศษหนึ่งให้เราเอาเศษหนึ่งมาใส่ไว้ตรงหน้าหน่วยหลักถัดไปนะครับ หนึ่งตัวนี้ครับก็คือมีค่าเป็นสิบรวมกับห้าก็เป็นสิบห้านะครับอ่าสิบห้านี่ก็สิบห้าจริงๆนะนะไม่สมมุติละ ต่อไปก็ห้าหารสิบห้าได้เท่าไหร่ครับ ห้าหารสิบห้าได้ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบ ห้าก็จะเป็นสิบห้าลบสิบห้าแล้วก็ลบใส่กระดาษ ก็จะเหลือศูนย์ครับเราก็จะใส่ เลขลงไปครับ คำตอบของเราก็คือ ยี่สิบสามเศษศูนย์ ถ้ามีเศษนะครับเราก็จะใส่เศษศูนย์ลงไปแต่เราก็จะใส่เศษลงไปแต่ถ้าเกิดไม่มีเศษเลยอย่างเช่นเศษศูนย์ตรงเนี้ยก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ก็ได้นะครับ คำตอบก็คือยี่สิบสาม พอถึงขั้นตอนคำตอบคำตอบครับก็เหมือนเดิมครับตรงข้ามกับการหารก็คือการคูณเราก็เอาคำตอบตั้งแล้วคูณด้วยห้าก็จะเป็นยี่สิบสามคูณด้วยห้าครับ เมื่อเราคูณออกมาแล้วเนี่ยคำตอบที่เราได้คือหนึ่งร้อยสิบห้าซึ่งตรงกับตัวตั้งในเรื่องการหารในโจทย์การหารฉะนั้นคำตอบนี้จึงถูกต้องครับ แปดเหลือยี่สิบสามเอง ทีนี้ครับมาดูตัวอย่างของเราดีกว่า ตัวอย่างของเราครับเป็นตัวตั้งที่มีจำนวนหลักเกินกว่าสี่หลักก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า หารด้วยตัวเลขหนึ่งหลักที่มีแค่หนึ่งหลักก็คือห้านะครับ เราก็เอาตัวเลขของเราเนี่ย เอาตัวเลขของเราเนี่ยครับ ทำการตั้งเป็น เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า หารด้วยห้าก็ตั้งได้ตามลักษณะดังนี้ครับ ตัวแรกเราต้องเอาห้าหารเจ็ดก่อนห้าหารเจ็ด ห้าหารห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงเจ็ดที่สุดครับทุกคน นั่นก็คือห้าหนึ่งห้านะครับ ก่อนทำเสร็จต้องทำให้เสร็จก่อนห้าหนึ่งห้าเอาห้ามาลบกับเจ็ดเหลือเท่าไหร่ครับ เราใส่หนึ่งตรงนี้ เหลือเจ็ดลบด้วยห้าเหลือ สองเราก็ใส่ส่วนที่เหลือในหลักหมื่นเอาไว้ในข้างหน้าตรงหลักพันครับไว้ข้างบนเฉียงไว้ตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบสามครับ ห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบสามที่สุดครับ ห้าคูณสี่ ยี่สิบอ่ะ เราก็จะเอายี่สิบสามตั้งนะครับ ในเศษกระดาษของเราแล้วก็ลบด้วยยี่สิบ ลบกันก็จะเหลือสามตรงนี้ ทีนี้มันจะเหลือเศษสามอยู่ตรงนี้ครับเราจะต้องเอาเศษสามตรงนี้ครับ ทำอย่างไร เอาเศษสามตรงนี้ครับไปใส่ไว้ด้านบน ตรงนี้ ใส่เอาไว้ครับแล้วเราก็ฆ่าตรงนี้ทิ้งไป ครับเราจะได้ไม่งง ก็ทำเสร็จไปแล้ว ทีนี้ตรงนี้จะเป็นสามสิบเอ็ดแล้ว สามสิบเอ็ดครับห้าอะไรได้สามสิบเอ็ดหรือว่าใกล้เคียงที่สุดครับ ห้าคูณหก สามสิบ นั่นเองห้าคูณหกได้สามสิบเราก็เอาสามสิบเอ็ดไปตั้งแล้วลบด้วยสามสิบ ก็จะเหลือเศษหนึ่งครับ ตรงนี้
เรียน
อ่ะ ตรงนี้ก็เหลือเศษหนึ่งเราก็มาวางเอาหนึ่งไว้หนึ่งมาไว้ตรงหลักสิบนะครับตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบนะครับหรือเราสมมุติให้เป็นสิบเอ็ดก็แล้วกันนะครับเพื่อความง่ายในการคูณ ห้าคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบเอ็ดมากที่สุด ห้าคูณสองเป็นสิบอ่ะฉะนั้นสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับ ลบด้วยห้าคูณสองได้สิบก็ใส่ตรงนี้ สิบ เหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเหลือเศษหนึ่งแล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบห้าแล้วครับทีนี้ก็ต้องมาหาว่าห้าคูณอะไรได้สิบห้า ง่ายมากเลยครับห้าคูณอะไรได้สิบห้าก็คือห้าคูณสามได้สิบห้าลงตัวพอดีเลยลบกันหมดพอดีนะครับเศษที่เหลือก็คือศูนย์ฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม วิธีการตรวจคำตอบเราก็เอา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม ครับไปคูณด้วยตัวหารก็คือเลขห้า จะได้ดังนี้ คูณออกมาคำตอบได้เท่ากับตัวตั้งนะครับ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงเราจึงหาคำตอบได้ถูกต้องครับยืนยันคำตอบว่า หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม ถูกต้องครับ ต่อไปข้อสามลองเช็คทุกข้อนี้ดูมา เอาข้อนี้เป็นข้อนี้ ตัวตั้งเป็นเลขห้าหลักนะครับ สองหมื่นหกร้อย เอ้ย สองหมื่นหกสิบ หารด้วยสี่ที่เป็นเลขตัวหลักเดียว ก็ตั้งดังนี้ครับเราก็หาเลย สี่หารสองได้ไหมไม่ได้ครับเราก็ ใส่ศูนย์เอาไว้แล้วยก สองมาใส่ไว้หน้าศูนย์ข้างบนนี้ครับเพราะว่าตัวตั้งตัวนี้เนี่ยหลักแรกเนี่ยตัวนี้เลขตัวแรกมันเป็นเลขสองซึ่งมันน้อยกว่าสี่มันไม่สามารถหารได้ครับฉะนั้นเราก็เลยใส่ศูนย์เอาไว้ครับ แล้วก็เอาสองไปไว้หน้าเลขศูนย์ข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบนะครับ สมมุติว่าให้เป็นยี่สิบนะครับจริงๆแล้วสองตัวนี้ก็คือ สองหมื่น นะครับ มารวมกับศูนย์ก็เป็น สองหมื่น อ่ะ สองหมื่น ตัวนี้นะครับเราก็นิยะเราก็สมมุติให้เขาเป็นยี่สิบก็แล้วกันเพราะว่ามันสองกับศูนย์มันจะหาง่ายหน่อยนะครับเพราะถ้า สองหมื่น เนี่ยคูณเลขก็ค่อนข้างยากอยู่ ฉะนั้นก็เป็นยี่สิบก็แล้วกันนะครับเราก็เลยสมมุติให้เป็นยี่สิบก็จะเป็นสี่หารยี่สิบ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบ ก็คือสี่คูณห้าได้ยี่สิบพอดีเลยก็จะเป็น ยี่สิบ ลบด้วยยี่สิบ อ่าทำไมมันยี่สิบสองล่ะ ที่ครูเขียนอยู่ข้างๆนี่คือสมมุติว่ามันเศษกระดาษของครูบอลกันละกัน อ่ะยี่สิบลบยี่สิบก็เหลือ ศูนย์นั่นเองครับ อ่ะ ฉะนั้นตรงนี้เหลือศูนย์แล้ว ยังจะต้องทำต่อไหมคำตอบคือเดี๋ยวต้องทำต่อครับเพราะว่าหลังจากนี้มันเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมก็จริงแต่ตัวต่อไปเป็นเลขหกฉะนั้น พอถึงในหลักที่เป็นเลขศูนย์เรารู้อยู่แล้วว่าสี่คูณอะไรได้ศูนย์ครับก็คือสี่คูณ ศูนย์นั่นเองก็คือศูนย์ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ก็คูณศูนย์ได้เลย พอหลักต่อมาครับ อ่ะหลักที่เราทำแล้วเราก็ฆ่าทิ้งไป ค่าไหนใช่ไหมครับในนี้เป็นในสไลด์ครับยังไม่มีครูยังไม่ได้เริ่มทำในแบบเรียนครับ อ่า ฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นสี่คูณกับหกเอ้ยสี่หารหก ต้องมาหาว่าสี่คูณอะไรได้หก มีไหมครับสี่คูณอะไรได้หกเนี่ยไม่มีแต่หาตัวเลขที่ใกล้เคียงได้ก็คือสี่คูณหนึ่ง สี่คูณหนึ่งได้สี่เมื่อเอาหกไปลบออกจากสี่ก็จะเหลือเศษ สองนั่นเอง เราก็ฆ่าเลขนี้ทิ้งครับ แล้วเราก็ใส่หนึ่งแล้วเราก็เอาใส่เศษจากการลบที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบรวมกับศูนย์นะครับในหลักหน่วยเป็นยี่สิบ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบก็คือ สี่คูณห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบพอดีฉะนั้น ก็หมดพอดีครับก็ไม่มีเศษเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ครับ เราก็ตอบเลยแล้วเราก็ตรวจคำตอบครับโดยเอา ตัวเลขห้าหมื่นสิบห้าครับไปคูณกับตัวนี้ คูณกับตัวหารก็คือสี่นั่นเอง จะได้ออกมาคือ สองหมื่นหกสิบ ซึ่งตรงกับตัวตั้งฉะนั้นคำตอบ ห้าพันสิบห้า จึงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนั่นเอง อ้าววันนี้ครับเราจะไปอยู่ในแบบฝึกหัดนะครับกิจแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสามสอง หน้า เจ็ดสิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบสาม เอ่อตอนนี้เมาส์ครูบอลรู้สึกว่าฐานจะหมดนะบางทีอาจจะไม่ได้เขียนให้ อาจจะถ้าเมาส์ไปก็อาจจะต้องเป็นการพูดเพราะว่าครูใช้ทัชบัตเขียนมันไม่ค่อยถนัด นะครับ ก็ต้องลุ้นเอานะครับว่าเมาส์จะไปตอนไหน เพราะรู้สึกว่าฐานจะหมด ลืมเช็คนะครับ ในหน้าที่เจ็ดสิบสองครับ อ่ะมาเรากันเลยมา ลุยกันครับข้อนี้นะครับเราก็ตั้งไว้ตรงนี้เลย ใหญ่ไปบางที หนูอาจจะไม่ต้องเขียนใหญ่ก็ได้นะครับแต่ครูเขียนใหญ่เพื่อให้พวกเราเนี่ยเห็นชัดเจน อ่ะมาทำกัน หกหารหกได้ไหมครับ หก ก็คือหกคูณอะไรได้หก หกหนึ่ง หกหมดพอดีไหมครับ หมดพอดีเลยเรา
ลงค่ะ
เราก็ไม่ต้องเอาไปใส่อย่างนี้อ่ะแต่หกหารแปดลงตัวไหม ไม่ลงตัวครับฉะนั้น หกคูณ
จงมา
หกคูณอะไรได้แปดได้ใกล้เคียงแปดก็คือหกคูณหนึ่งเช่นกันครับแต่เมื่อแปดไปลบกับหกแล้วเหลือเหลือเท่าไหร่ครับ แปดลบด้วยหกเหลือเท่าไหร่ แปดลบด้วยหกเหลือสองเราก็สองยกสองไปใส่ในหลักถัดไปข้างหน้าครับเอาไว้ด้านบนนะครับตรงนี้นะครับก็คือสองร้อยบวกกับสิบอ่าหนึ่งตัวนี้ก็คือมีค่าประจำหลักคือสิบมีค่าจริงๆคือสิบนะครับก็เป็นสองร้อยสิบแต่ถ้าเป็นสองร้อยสิบเราคูณเรามาหารด้วยหกมันยากไปนะครับเราก็เลยสมมุติให้เขาเป็นยี่สิบเอ็ดละกันนะครับยี่สิบเอ็ดเราก็จะหารง่ายทันที หกอะไรได้ยี่สิบเอ็ดครับ
หกสามค่ะ
มีไหม หกสามสิบแปดนั่นคือเลขที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ลบด้วยสิบแปดเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ยี่สิบเอ็ดลบด้วยแปดเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเลขสามครับก็คือสามสิบนั่นเองอ่า สามสิบนั่นเองพี่ใหม่สวัสดีครับ
ไหนอ่ะน่ะ
อ่าสามสิบครับหก อะไรได้สามสิบมีไหม มีก็คือหก คูณห้านั่นเอง อ้าวลงตัวพอดีไหมเรียบร้อยเมาส์หมดแบตเมาส์แบตหมด
วงแล้วอะไรนะคะ
หน้าไหนใช่ไหมครับ หน้าที่เจ็ดสิบสองครับ อ่า
ออกครับ
คำตอบก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า นั่นเองฉะนั้น เราก็มาเขียนครับ ได้จะเขียนได้ไหมเนี่ย
ไม่ทัน
หกพัน
เป็นไง
แปดร้อย สิบครับ หารด้วยหก ปึ๊บหารด้วยหก อ้าวหารด้วยหกเราก็เราก็ใส่คำตอบลงไป
ครูขา
ครับ
หน้าที่หกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบเอ็ดต้องทำไหมอะคะ
หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ของเมื่อวานใช่ไหมครับ ของเมื่อวานก็ต้องทำครับเพราะว่า
เมื่อวานหนูไม่มีแบบค่ะ
อ๋ออ๋อแต่ครูยังไม่ได้ลงคลิปเลยใช่ไหมครับย้อนหลังโอเคครูลืมโทษที งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูลงให้ย้อนหลังกันแล้วกันครับ
ค่ะที่โรงเรียน
เราก็เขียนคำตอบขึ้นมา
งั้นครูขอดูกดคำตอบหน่อยได้ไหมคะ
ตรงนี้ครับ
ขอดูกด
วิธีการตรวจคำตอบใช่ไหมครับอ่าคำตอบตรงนี้เราก็ใส่ลงไปเลยตรวจคำตอบอ่ามาถึงขั้นตอนการตรวจคำตอบนะครับก็จะเหมือนกับ ทั่วๆไป วิธีการตรวจคำตอบทั่วๆไปขึ้นอยู่กับเครื่องหมายการคูณหารว่าจะเป็นคูณหารหรือบวกลบนั่นเองฉะนั้นการตรวจคำตอบในข้อนี้ครับเราจะเอานี่เลย คำตอบของเราก็คือในทุกๆข้อนะครับเอาคำตอบทุกๆข้อเนี่ยตั้ง คำตอบเนี่ยตั้ง คำตอบนะครับก็คือในที่นี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ตั้ง แล้วอย่างไร ในโจทย์นะครับวิธีการทำเป็นการหารฉะนั้นในตัวคำตอบจะต้องเป็นการคูณซึ่งจะต้องใช้วิธีตรงกันข้ามตรงกันข้ามกับเครื่องหมายนั้นๆ
อ๋อ
อ่ะได้ดังนี้ครับ
อ๋อ
พอได้ถึงตรงนี้แล้วครับทำอย่างไรต่อทำอย่างไรต่ออ่ะ เราก็คูณกันเลย คำตอบที่เราได้ก็คือเราก็เอาไปคูณ และจะได้คำตอบก็คือ หกพัน แปดร้อย สิบ อ่าคำตอบของเราเนี่ยจะเท่ากับตัวตั้งพอดีนะครับเวลาเราทำเนี่ยคูณเนี่ย เวลาเราคูณแล้วนะครับ
โอ้ครับ
จะเท่าตัวตั้งพอดีแต่ถ้าไม่เท่าล่ะเป็นอย่างมันแสดงว่าอะไรแสดงว่าเราหารผิดนั่นเองครับ เราหารผิดนั่นเอง
โอ้ครับขอบคุณครับขอบคุณค
เราจะค่อยๆหารไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับ ค่อยๆจนถึงจบ ตัวสุดท้ายแล้วเราก็ค่อย ตรวจคำตอบนะครับการตรวจคำตอบเนี่ยเราก็พยายามคูณเลขตรวจสอบดูนิดนึงดูว่า มันถูกต้องไหมนะครับ อ่ะต่อไป ข้อที่สองครับ สี่พัน สามร้อยสิบสอง หารด้วยอะไรหารด้วยแปด อ่ะมาดูตัวแรกครับแปดหารสี่ได้ไหม แปดหารสี่ไม่ได้ครับเราก็ใส่อะไรศูนย์เอาไว้ครับตัดเลขไปแล้วยกสี่ไปใส่หลักถัดไปนะครับ สี่พัน ไปบวกกับสามร้อยก็เป็น สี่พันสามร้อย แต่ถ้าใช้ สี่พันสามร้อย มาหารหรือว่า เราจะดูว่าแปดคูณอะไรได้ สี่พันสามร้อย มันหายากเกินไปฉะนั้นเราจะสมมุติให้ สี่พันสามร้อย คือ สี่สิบสาม นะครับอ่าสี่สิบสาม แค่นี้พอ แปดคูณอะไรได้ สี่สิบสาม หรือมีใกล้เคียงที่สุดมีไหมครับ
ห้าสี่สิบค่ะ
อ่าใช่ครับแปดคูณห้า สี่สิบนั่นคือใกล้เคียงที่สุดแล้วครับ อ่าแปดคูณห้า สี่สิบเราเอาสี่สิบสามตั้งแล้วไปลบด้วยสี่สิบจะเหลือเท่าไหร่ครับ สี่สิบสามลบด้วยสี่สิบจะเหลือ สี่สิบสามครับ ลบด้วยสี่สิบก็จะเหลือ สามนั่นเอง สามร้อยไปบวกกับสิบก็จะเป็นสามร้อย สิบใช่ไหมครับ
สิบ
อ่าสามร้อยสิบแต่ถ้าใช้สามร้อยสิบเนี่ยจะหาแปดคูณอะไรได้สามร้อยสิบมันยากเกินไปไหมครับ มันยากเกินไปนะครับฉะนั้น เราจะสมมุติให้สามร้อยสิบเป็นสามสิบเอ็ดกันละกันนะครับ ก็เหลือแค่สามกับหนึ่งก็คิดซะว่าเป็นสามสิบเอ็ดกันละกัน ก็จะเป็นแปดคูณอะไรได้สามสิบเอ็ดครับหรือว่าใกล้เคียงที่สุดครับมีไหม อ่า
แปดสามที่สี่ค่ะ
เลข อ่าแปดคูณสาม ยี่สิบสี่ใกล้เคียงที่สุดแล้วแล้วเราก็เอาสามสิบเอ็ดไปลบด้วยยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดลบด้วยยี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่ครับ สามสิบเอ็ดลบด้วยยี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่เอ่ย
หกค่ะหก
อืมสามสิบเอ็ดลบด้วยยี่สิบสี่เหลือหก แน่ใจหรือเปล่าฝนลองลบดูใหม่สิ ทบทวนคำตอบครับ
เหลือเจ็ดค่ะ
อ่าเหลือเจ็ดครับ
เจ็ด
ถูกต้อง ฉะนั้นเราก็เจ็ดครับเจ็ดสิบเนี่ยไปใส่ไว้ตรงหลักหน่วยรวมกับสองก็จะเป็นเจ็ดสิบสองอ่าแปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองหาได้ไหม อ่าแม่แปดเร็วแปดหนึ่งแปดแปดสองหก
เด้งออกค่ะ
ครับ
มันเด้งออกค่ะ
อ๋อครับไม่เป็นไรถ้าเด้งออกก็เดี๋ยวเข้ามาใหม่ครับ แปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองครับ อนุพัฒน์ก็เด้งออก แปดคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองเอ่ยทุกคน แปด คูณ คูณอะไร แปดคูณ อ่าถูกต้องครับแปดเก้าเจ็ดสองพอดีเลยไหม พอดีเลยไหมครับ
พอดีค่ะ
โอเคโอเค อ้าวตรงนี้เราก็ตอบเลยก็คือเราก็เขียนเหมือนที่ โจทย์เขาให้มาก็คือ สี่ พันสามร้อย สิบสอง หารด้วยแปด โอ้พอใช้นิ้วเขียนแล้ว สวยขึ้นเยอะเลยนี่ลายมือ ลำบากมากเลย ลายมือดีเข้าขึ้นเยอะอ่าคำตอบของเราคือห้าร้อยสามสิบเก้าเราก็มาเขียนเลขไทยตรงนี้ โอ้โหเละเละ อ่าห้าร้อยสามสิบเก้าครับเราก็ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบ เด้งเหรอ อ่าถ้าเด้งเดี๋ยวครู เดี๋ยวครูจะรีสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวข้อนี้เสร็จก่อน อ่ะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้นิ้วเขียนและเมาส์เมาส์ไป ไปแล้ว นี่เหลือแต่ทัชแพดละเมาส์ครูบอลทานหมดเรียบร้อยแล้ว ก็ห้าร้อยสามสิบเก้าตัวคำตอบก็เอาคำตอบครับมาตั้งเขียน มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็คูณด้วยตัวหารก็คือเลขแปดนั่นเอง เหมือนคนเพิ่งหัดเขียนหนังสืออะใช้นิ้วเขียนนะครูอะ เนี่ยครูใช้นิ้วครูเนี่ยแตะเมาส์ครูไปแล้ว มันเอ่อเมาส์ดับดับติดติดนะครับ เหมือนจะอาการแบตหมด ถ้าใช้เมาส์นี่ลายมือก็เละกว่านี้ครับเนี่ย คำตอบของเราอ่าก็ตรงกับ โอเคก็ประมาณนี้ เมาส์ก็เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดอ่ะ โอเคเดี๋ยว เหลืออีกกี่ข้อเนี่ย เหลืออีกสองอีกสี่ข้อเดี๋ยวเราลองไปทำเองนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนวิชาต่อไปดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆคนแบตแบตน่าจะกำลังจะหมดนะครับ โอเคสองข้อนี้ก็ลอกลงไป ตรงนี้เดี๋ยวเขียนให้เหมือนตรงนี้ด้วยนะมันจะมีด้วยแต่ว่าครูไม่ได้เขียนไว้เพราะว่าแบตมันหมดเมาส์เขียนลำบากด้วย อ่ะเดี๋ยวครูจะรีห้องก่อน